สวัสดีครับเจอโอเช่นเคยสไตล์โอ่งวันนี้ เอาน้องเติ้ลแชมป์หมัดหมาดเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วมาของ ของสมาคมกอล์ฟภาคเหนือ วันนี้จะมาทดสอบครับตีเหล็กหกนะครับบนทีจนถึงลงหลุม ว่าน้องเขาจะทำได้กี่ทีนะครับพาห้าครับพาห้า โอเคลองดูครับ พร้อมไหมน้องเติ้ล อ่า ไปแล้วครับช็อตแรกไปอย่างสวยงาม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตามดูครับตามกันมานะครับช็อตหนึ่งไปแล้วนะครับ
โอเค
นี่ครับช็อตแรกมาประมาณร้อย หกสิบหลาครับน้องเติ้ลนี่คือช็อตสองต่อไปนะครับด้วยเลขหก เดี๋ยวเราไปจบกันถึงในหลุมเลยว่า ได้กี่ทีเป็นเกมเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าสองไปแล้วครับ วางช็อตหน่อยครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวดูติดตามกันไปดูครับเดี๋ยวไปดูช็อตสามกันต่อนะครับไป สองแล้วครับเห็นไหมครับช็อตสองเดินดูมือนี้ ช็อตสองนะจะไปช็อตเท่าไหร่ ไปสามครับเห็นไหมช็อตสามเดินมาเลย หกครับจนลงหลุมว่าน้องเขาจะได้กี่ที อ่าห้านะครับห้าร้อยกว่าหลา สามที ไปละโอ้โหกวนนั้นมาตกน้ำนี่เดิน สามแล้วเห็นไหมครับสุดยอด นะครับ สามทีแล้วครับ จะขึ้นช็อตสี่จะทำสี่ on ได้ไหมครับดูว่าน้องจะทำเท่าไหร่จนถึงพัดลงหลุมเลยนะครับเลขหกอ่าลองดูนะครับ ช็อตที่สี่นะครับ ไปอย่างสวยงามครับน่าจะเลยไปหน่อยแล้วมั้งครับ สวยตีผ่านกรีนไปแล้วครับอาจจะอยู่ข้างหลังติดตามกันต่อไปครับ ช็อตที่เท่าไหร่นะครับ เอายังช็อตที่ห้าแล้วครับนะครับดูนะครับ ถ้าลงนี่ถึงขั้นพาเลยนะครับเนี่ยเหล็กหกทุกช็อตจนลงหลุม ดูว่าน้องเขาจะทำได้กี่ทีนะครับ โอ้แรง ห้าแล้วมันต้องตกนี่ อาหารมาเลยมาตามมาเลย อ่ามาเชิญมาครับพี่ โอ้ลูกนี้มันฮอปหวานเที่ยว ช็อตที่ห้าช็อตที่ห้าไหมฮะ ฮอปไปหน่อยคำนวณน้ำหนักผิด อ่านี่ดูครับไปไปเรื่อยๆนี่ช็อตที่หก ดูดีๆหน้าเหล็กมันชันเผื่อขวาหน่อย แรง นี่รู้เลยว่ามาผิดลูกสั้น <laughs> หกไปแล้วครับเอาอีก ไปอีกครับ นิดเดียวอะไรมันน่าชันหรอก โอ้โหนี่มาผิดข้างทีนี่เองนะครับเนี่ยช็อตไม่เสียเลยเห็นไหมครับ มันเหมือนเราจะพัดก็ได้แล้วใช่ไหม เออหก เจ็ด น่าจะจบที่แปดนะครับนะครับดูนะเป็นไปได้เลย จบไม่จบยังไม่รู้เลย อ้าวเห็นไหมครับแปดที มันไหมครับน้องครับได้เป็นไงมาผิดลูกใกล้ๆใช่ไหมน้ำหนักยังไม่รู้เพราะเป็นเหล็กหก โอเคนะสนุกสนุกกันครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าอย่าลืมติดตามโปรกับน้องเติ้ล น้องเติ้ลฝากอะไรไว้ด้วย ติดตามหน่อย
กดอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กับกดแชร์ด้วยนะครับ
แอบ